Royette News Stories.
มา
เดี๋ยว
ตอนนี้อุปกรณ์พร้อมหมวกกรรไกร
พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะตัดโหระพาให้คุณเจี๊ยบกลับบ้านกัน
ได้เลยค่ะโหระพาด้านหน้านี้เลย
นะ เนี่ยคุณเจี๊ยบเวลาตัดนะเนี่ยต้องดูแลเขานิดนึง
ค่ะ
ตรงกิ่งตรงเนี้ยเราต้องตัดตรงข้อเขาเพราะว่า เวลานั่นมันก็จะได้แตกใหม่ เนี่ย
ตรงเหนือข้อขึ้นมานิดนึง
ใช่
แล้วเราดูยังไงคะว่าสูงเท่าไหร่หรือว่า ดูยังไงว่าถึงจะตัดได้แล้ว
เวลาตัดของสวนเราเวลาเราตัดเราก็จะตัดเป็นแปลงไปเลยค่ะเพราะว่าเวลามันสั้นมันก็จะสั้นพอเท่ากัน
เท่ากัน พอมันสูงขึ้นมาหน่อยก็สามารถตัดได้สักประมาณนิ้วมือหนึ่งสอง
ใช่ เนี่ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
เนี่ยอยู่ประมาณเนี้ย
ก็ตัดเลย
ก็ตัดได้แล้ว
เริ่มเลยนะ
ได้ค่ะ
เท่าไหร่ดีเอาสัก20 บาท
<laughs>
ผักบุ้งนี่กรรไกรไม่ต้องใช้แล้วใช่ไหมคะ
ต้องใช้มือถอน
ต้องถอนเลย
เป็นแถวเลยนะคะ
โอ้โห เท่านี้คือเก็บได้แล้ว
ใช
ใบเขียว่ๆอย่างนี้แต่ถ้าใบเขียวอ่อนนี้ก็คือรออีกนิดนึงแต่ถ้าเขียวแบบนี้เก็บได้เลย
ไม่ใช่เราจะดูที่ความสูงของเขา
อ๋อ
ดูที่ความสูงขนาดเนี้ยน่าจะโอเคถ้าเกิดมันสูงมากอะเราว่ามันแก่ไงอยู่ที่ประมาณเนี้ยแค่เนี้ยมันน่าจะพอดี
เอาไม้บรรทัดหนึ่งน่าจะพอดี
ใช่ นี่แหละ
อันนี้ก็เอาสักกี่บาทดีคะ10 บาท
เอา10 บาทเนาะ
10 บาทเอา10 บาท
ได้ได้ช่วยกันเรา
เอ้ยถอนเลยอ่ะถอนง่ายเนาะ
ใช่
แต่ทำไมจะทำขาด
อ้าว เดี๋ยวต้องมาซ้อมสัก
ไม่ใช่
โอเค
นี่ก็เป็นแมงลัก
ใบแมงลัก
แมงลักก็จะคล้ายๆโหระพาที่เราก็ตัดเหมือนกันแล้วก็ดูข้อเหรอคะ
ใช่วิธีการตัดแล้วก็ดูที่ข้อเขา แล้วก็ตัดเขา
ตอนนี้เขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆ
ใช่แล้ว
อันนี้เหมือนเพิ่งลงใหม่
ใช่ค่ะตัวนี้อายุเขาได้ประมาณเดือนกับอีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง
นี่ก็ตัดได้แล้วเหรอคะ
ค่ะ เดือนกับอีกอาทิตย์หนึ่งไม่นานนะคะ
ก็เลยดูเป็นต้น ยังไม่เป็นพุ่ม
ยังไม่โตยังไม่แข็งแรง
ต้องด้านโซนด้านหลังของน้องนะคะด้านหลังสวย
โอเคพอแล้ว
ค่ะ โอเค ชะอมเอากลับบ้านไหมชะอมอ่ะ
มีทุกอย่างจริงๆชาพูนี่มุมนี้ด้วย
หรือว่าจะเอา หรือจะเอาชะพู
ชะอมชะพูเอาชะพูดีกว่าไหม
ได้นะ
เอาไปใส่แกงอ่อมพอดีเลยเรามีแมงลักแล้วเรามีชะพลูแล้วเขาต้องใส่อะไรอีกนะแกงอ่อมบ้านเราใส่
ใส่บวบ
ผักชีฝรั่ง
ใช่
บวบโอ้โหครบ
เอ้ยชีฝรั่งไม่ได้ใส่นะ
ไม่ใส่ใช่ไหมนั่นน่ะสิเนาะ
ต้องบวบสิ
ต้องใช้บวบต้องใช้บวบ
พอยัง
พอแล้ว
เนี่ย
หม้อใหญ่เลยนั่นน่ะ
ดู
ได้หม้อใหญ่เลยกันทีเลยทีเดียวนะ
เอาไปกินกับแหนมคลุกก็ได้เนี่ย
แต่ผิดตรงทำกับข้าวไม่เป็นนี่สิคะพี่แก้ว
<laughs> เราเอากระเจี๊ยบเขียว
กระเจี๊ยบเขียว
นี่เป็นสมุนไพรเลยนะกระเจี๊ยบเขียวอ่ะ
อันนี้ก็ตัดเหมือนกันนะ
ตัดค่ะ เนี่ย
ดูยังไงว่าได้หรือไม่ได้ประมาณอย่างนี้ได้เลยเล็กกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
ใช่ ไม่ได้
ต้องประมาณนี้แหละใช่ไหม
ใช่อย่างเงี้ย
งั้นจะลุยเลยนะ
นี่แน่คุณเจี๊ยบตัดเลยค่ะ <laughs>
เขาบอกว่ากระเจี๊ยบนี่นอกจากจะลวกเฉยๆกินกับน้ำพริกแล้วทำยังไงนะผัดน้ำมันหอย
ใช่ก็เป็น
ก็ได้ด้วย
เนี่ยตัวนี้ก็ได้แล้วนะคะตัวนี้ก็ได้แล้วค่ะ
อันนี้ก็ได้แล้ว
ใช่ หนึ่งดอกต่อหนึ่งลูกเลยนะ เนี่ยเขาออกดอกอย่างเงี้ย
ก็จะได้หนึ่งลูก
ต่อ ใช
แสด่งว่าตอนที่เขาเต็มเลยดอกจะสวยมากเพราะว่า
ใช่
ท่านี้ก็แบบดูดอกสวยงามมาก อันนี้คือเริ่มจะแก่แล้ว
ใช่จะต้องได้
ต้องลงใหม่ไหมคะเราจะย้ายไหม
ใช่ต้องลงเปลี่ยนลงต้องลงใหม่ค่ะ ต้องเปลี่ยนแปลงใหม่
อันนี้เราก็จะไปปลูกอย่างอื่นก่อนอย่างที่พี่แก้วบอกว่าเราจะต้องสลับไหมคะสลับ
ใช่ใช่ค่ะ ตัวนี้เดี๋ยวสักหน่อยเราจะลงเป็นผักหนอก
ผักเนาะ นี่คือจะหลากหลายไปเลย
ใช่ ใช่เพราะว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงกระเจี๊ยบใหม่
เยอะอะตัดไม่ทันแน่เลย
อ้าวจะได้กินของอร่อยกัน โอเค
การที่เราได้แบบใช้ชีวิตอยู่ในสวนได้ดูแลผักได้ตัดผักมันก็มีความสุขไปอีกแบบเหมือนกันนะคะกับแบบ
<laughs>
นะ แบบนั่งอยู่หน้าคอม วุ่นวายอยู่กับรถติดในเมืองอะไรเงี้ยแล้วก็มาเปิดเพลงให้ผักฟัง
มันอาจจะร้อนมันอาจจะเหนื่อยแต่ว่าเราก็คือทำงานของเราอ่ะ ทำไปเรื่อยๆเหนื่อยแล้วก็พัก
สบายใจได้เป็นเจ้านายตัวเองเนาะแบบว่าหยุดที่แบบว่าจะบังคับตัวเองหรือว่าจะกระตุ้นตัวเองให้ขยันได้แค่ไหนขยันมากก็ประสบความสำเร็จมากว่า
นี่แหละมันก็เป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่งที่เราได้มา
แต่นี้ก็เป็นผักชีฝรั่ง
ใช่ค่ะ
ค่ะที่นี่เห็นบอกว่ามีวิธีเก็บที่แปลกแปลกไม่เหมือนที่ตลาดเขาเลยนะเก็บยังไงคะของที่นี่เนี่ย
เราก็จะตัดใบขายนะคะ
อ๋อ
เราจะตัดใบขายเราไม่เอามันมาทั้งรากทั้งโคนเพราะว่าเวลาเราใช้เราก็ใช้เฉพาะใบ
ใช่รากเราก็ทิ้งอยู่ดี
ใช่ไหมคะเราก็จะใช้เฉพาะใบเราก็จะตัดเอาเฉพาะใบของเขา อย่างใบอ่ะเราเอารากไปมันไม่ได้ใช้อ่ะ
ก็เสียก็ทิ้งแล้วก็ปล่อยให้เขาโตแล้วก็แตกใบออกเรื่อยๆก็ตัดได้นี่นอกจากผักชีฝรั่งแล้วยังมีผักตรงนี้
ผลพลอยได้
อันนี้คือเกิดเองเหรอคะ
ใช่ค่ะผลพลอยได้ ก็คือ ผักขยง
มาเราจะมีเขาจะใช้อะไรหอมดอกผักขะแยงยำฟ้าแจ้ง ตอนนี้ก็ใส่แกงอ่อมเราได้ไหมเนี่ย
ได้
ได้พอดีเลยนะ
ดูดิ
หอมมากกลิ่นที่คุ้นเคยห่างหายไปนานมากกับกลิ่นนี้นะ นึกถึงหน้าฝนที่ว่าฝนตกใหม่ๆแล้วที่ทุ่งก็จะมีกลิ่นผักพวกนี้เนาะ
อือหือ
ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วผักที่เราไปเก็บมาเมื่อสักครู่อยู่ด้านหน้าเราแล้วเรียบร้อยนะมีหลากหลายชนิดหลากหลายสีสันน่าทานมากพี่แก้วใส่หมวกทำไมคะเนี่ย
อ้าวเราก็จะแพ็คผักใส่ถุงไง
แพ็คผักก็ต้องใส่หมวกด้วยกันพวกผมอ๋อ
เส้นผมเผื่อบางครั้งเราไม่รู้ตัวไงคะว่าบางครั้งผัก
ค่ะ
อยู่ข้างในแล้วก็มีเส้นผม
มันก็จะป้องกันได้ ถ้างั้นเดี๋ยวจะมีวิธีทดลองเห็นแล้วอย่างนี้ได้ไหมคะ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมอ่ะอย่างนี้ไม่ได้
เดี๋ยวไม่ให้ไม่ให้อ่ะ
เอาเหรอ อันนี้ไม่เอาใช่ไหมคะอ๋อใช้อันนี้ต้องใช้อันนี้นะคุณผู้ชมนะโอเค
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ใช้ยังไงล่ะเนี่ยเคยแต่ใช้แบบนี้ ต้องใส่หมวกก่อน นี่คือพอใส่หมวกแล้วหน้าเราก็จะแปลกไปเลยทันที โอเค พร้อมแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
ต้องเก็บให้หมดอ๋อครึ่งๆกลางๆก็ไม่ได้ด้วยอย่างนี้ก็ไม่ได้ด้วยนี่คือทุกสิ่งอย่างนะ พร้อมแล้วนะอันนี้คือใส่ถุงไว้แล้วหน้าตาแปลกมากบอกตรงๆว่าไม่รู้จักชนิดนี้คืออะไร
ทานตะวันงอก
ทานตะวันงอกเขาไปใช้ทำอะไรทานนะคะ
โอ้ยตัวนี้เป็นผักสุขภาพเลยนะ
ลวกผัด
ใช้ทำเป็นสลัดก็ได้หรือว่าผัดน้ำมันหอย
อ๋อที่เขาอยู่ในชามสลัดสีสันสวยๆมีผักหลายชนิดตั่วนี้ก็ใช้ได้
ใช ใช่ค่ะ
แล้วก็มี
ตัวนี้ที่สวนเรา
ที่เราตัดมาอย่างที่บอกมีซุกินี่ด้วยนะต่อไปนี้ร้อยเอ็ดจะมีซุกินี่ทานอย่างคล้ายๆกับ แตงกวาหาทานได้ง่ายแล้วที่สวนนี้แหละนะเราก็มาแพ็คเหรอคะ
ใช
ก่อนที่เราจะส่งเห็นบอกว่าผักที่นี่เนี่ยก่อนที่จะแพ็คใส่ถุงจะต้องทำความสะอาดก่อนทุกครั้ง
่ ใช่ค่ะ
อ๋อตรงนี้ก็คือเพื่ออะไรคะพี่แก้ว
ความสะอาดนะคะแต่ทีเนี้ยต้องทำความสะอาดเขาก่อนเพราะว่าเวลาเราตัดมาพวกดินพวกอะไรติดเข้ามาด้วยใช่ไหมอย่างน้อยเวลาลูกค้าซื้อไปทานอย่างเงี้ย
ค่ะ
เอออย่างน้อยมันสะอาดน่ะ
แล้วก็ตรงนี้นะ นี่คือสิ่งที่เราตัดมาเมื่อสักครู่ที่บอกไว้อันนี้ก็คือส่วนประกอบของก้านกล้วยนั่นเอง
ใช่
นะแล้วโอ้โห อันนี้จะขึ้นห้างด้วยไหมคะเนี่ยแบบนี้เลยแพ็กเกจแบบนี้เลย
ใช่ค่ะ แพ็กเกจจิ้งแบบนี้เลยค่ะ
ดูไฮโซเอ้ยไม่ใช่ดูไฮโซดูธรรมดาแต่ดูดีมีชาติ
แต่คือมันเป็นออร์แกนิกคือเราคือใช้ธรรมชาติของที่มีอยู่ในสวนของเรา
ค่ะ ใช้พลาสติกให้น้อยที่สุด
ใช่
อย่างนี้กี่บาทคะเนี่ย
ตัวนี้อยู่ที่โรบินสันเอาขายอยู่ที่10 บาทค่ะ
10 บาทแต่ก้านแน่นมาก
จำนวน 150 กรัม
150 กรัมจะผ่านการชั่งทุกอย่างเลยอย่างพริกนี่ก็ชั่งก่อนน้ำหนักเท่ากันทุกถุงแน่นอนไม่ใช่แบบอารมณ์ฉันอยากขาย5
ใช่ใช่
บาทเท่านี้ 10 บาทเท่านี้ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะทุกอย่างต้องมีมาตรฐานไม่ได้ไม่ได้
งั้นเริ่มกันเลยดีไหมคะ
โอเคเราเริ่มต้นที่ ใบ เอาที่เราตัดมาเลยเนาะ
ได้เลย
อ่ะตัวนี้ เอา
อันนี้ก่อน
กะเพราเอาโหระพา
ใส่ได้ แล้วพาใส่เข้าไปเลยใส่ยังไงคะเนี่ยใส่ทางนี้เหรอคะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวดูไซส์ถุงเขาก่อนนะ ไซส์ถุงเขาเอาไซส์ถุงนี้อ่ะ
อย่างนี้
ใช่ เข้าไป แล้วก็ ตัวเนี้ย ต้องมัด
ปากถูก
ที่ส่วนเราไม่ใช้หนังยางนะคะ
ก็จะใช้
จะใช้เชือกกล้วย
ก้านกล้วยที่แบบว่าแห้งๆนี่แหละเชือกกล้วยนะ
ใช่ที่มาจากสวนเรามัดเลยค่ะ
ดูไปอีกแบบ
อ๋อพอไปตู้ไอ้มี3โลค่ะ ไปตู้2ค่ะ
กระ
ผมเป็น
เป็น
นี่ครึ่งโลกู
ทำไม่เป็น
ค่ะเรียกว่าค่ะ ได้
เดี๋ยวจะต้อง ไปแพ็คต่อแล้วนะคุณผู้ชม แต่ว่าก่อนที่จะจากลากันไป เดี๋ยวจะให้พี่แก้วฝากอะไรสักนิดนึงไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจของเราหรือฝากเรื่องความห่วงใยไปถึงคุณผู้ชมนิดนึงกับการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์เลือกซื้อผักหรือว่าอาหารที่มันปลอดสารพิษพวกนี้ค่ะพี่แก้ว
ค่ะ ผักเป็น สิ่งที่เราจะต้องซื้อและก็ต้องใช้ใน ชีวิต แล้วก็ต้องกิน
ค่ะ
แล้วก็อยากจะฝากถึงผู้บริโภคว่าอย่างน้อยก่อนที่จะซื้อนึกสักนิดหนึ่งว่าเฮ้ย เรามั่นใจขนาดไหนในผักตัวนั้น ถึงผักไม่สวย แต่ปลอดภัยซื้อเถอะค่ะเพื่อสุขภาพของเรา
ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ผลิตภัณฑ์ของ จีจี้ฟาร์ม สามารถหาซื้อได้ไม่ว่าจะเป็นหน้าสวนเราเองเรามีช็อปนะคะ
ที่หน้าช็อปของเรา
แล้วก็ที่ไหนอีก
ที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่โรบินสัน101นะคะ
ค่ะ ก็เห็นโลโก้แบบนี้ล่ะ เห็นป้ายแบบนี้นะ มั่นใจได้ว่าเป็นผักปลอดสารพิษ 100% เล่ย
ใช
คนที่ดูแลเรื่องสุขภาพหรือใส่ใจเรื่องสุขภาพเนี่ยนะคะ ต้องห้ามพลาดจริงๆกับผักจากสวนนี้นะคะจีจี้ฟาร์มนั่นเอง วันนี้นะต้องขอขอบคุณทั้งพี่แก้วนะคะ แล้วก็มิสเตอร์จีจี้เป็นอย่างสูงเลยที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็ให้ผักจะกลับบ้านไปเยอะแยะมากมายขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้หมดเวลาของเรื่องเล่าข่าวร้อยเอ็ดลงไปแล้วละค่ะ ติดตามกันด้วยนะคะในสัปดาห์หน้าจะพาคุณผู้ชมไปที่ไหน หรือว่านะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราย้อนหลังได้นะคะทาง stl-online.com นั่นเอง วันนี้เราทั้ง3คนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ